คนที่ว่าคนอื่นโง่ คนนั้นโง่ยิ่งกว่า คนที่ว่าคนอื่นฉลาด คนนั้นคือผู้ฉลาดอย่างแท้จริง สวัสดีค่ะ ดิฉัน Panaddaish ศรีวิสัย บช16 จส82 ครั้งหนึ่งในชีวิตของข้าพเจ้าก็คือ การที่ข้าพเจ้าได้มีโอกาสนั่งใต้ต้นไม้ นั่งเรียนในห้องนี้ ไปในที่ต่างๆ นี่คือครั้งหนึ่งในชีวิตของข้าพเจ้า และที่สำคัญที่สุดในชีวิตของข้าพเจ้าเลยก็คือ การที่ข้าพเจ้าได้มีโอกาสพูดคุยกับคนคนหนึ่งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน มีทั้งสุข ทุกข์ ร้องไห้ เสียน้ำตา หรือหัวเราะในระยะเวลาเดียวกัน มีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันต่างๆนานา จนกิจกรรมนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หรือไม่สำเร็จก็ตาม มันทำให้ข้าพเจ้ามีความรู้สึกว่าชีวิตของข้าพเจ้ามีคุณค่ามากขึ้น ซึ่งจิตใต้สำนึกของข้าพเจ้าเรียกบุคคลคนนั้นว่าเพื่อนนั่นเองค่ะ เพื่อนณที่นี้ก็คือคนที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขของข้าพเจ้า เช่นทุกท่านที่นั่งอยู่ณที่นี้ ท่านผู้ฟังคะ ท่านผู้ฟังลองคิดดูนะคะว่า เพื่อนของเราในแต่ละคนนั้นก็มีทั้งด้านลบ ด้านบวก อยู่ที่ว่าเราจะยอมรับเพื่อนของเราได้หรือไม่ บางคนยอมรับได้ บางคนยอมรับไม่ได้ สำหรับตัวข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้าคิดว่า ด้านลบ ด้านบวกของเพื่อนเรานั้น เปรียบเสมือนด้านมืดกับด้านสว่างของโลกเรา ที่ในแต่ละวัน มีตอนเช้าที่มีความสว่างไสว และตอนกลางคืนที่มีความมืดมัว ทำให้เรานั้นอาจจะชอบในบางโอกาสหรือไม่ชอบก็ได้ แต่เราก็ยังสามารถปรับตัวเข้ากับมันได้ แล้วท่านผู้ฟังลองคิดดูนะคะ ถ้าหากว่าเราจะปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนของเราที่มีแต่ด้านลบมากกว่าด้านบวก จะเป็นอะไรไป เพราะว่าคนเรานั้นเกิดมาไม่ได้ดีเสมอไปจริงไหมคะ สำหรับตัวดิฉันเอง เกิดมาก็มีด้านลบเหมือนกัน ในบางทีอาจจะมากกว่าด้านบวกด้วยซ้ำไป แต่เชื่อไหมคะ ดิฉันก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่เข้ามาเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เพื่อต้องการศึกษาหาความรู้ มุ่งหวังใบปริญญาบัตร เป็นความหวังที่หลายๆคนในห้องนี้ก็หวังเช่นเดียวกัน และดิฉันก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ต้องการเป็นศัตรูกับใครเลย ตรงกันข้ามต้องการที่จะเป็นมิตรภาพกับคนทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอฝากข้อคิดให้เพื่อนๆให้ทุกท่านได้กลับไปทบทวนและคิดตามนะคะว่า ไม่ว่าเพื่อนของเราจะเป็นคนดีหรือไม่ดีก็ตาม เขาคนนั้นก็ยังเป็นเพื่อนของเราอยู่ ขอให้เรารักเพื่อนของเราให้ได้มาก หรือว่าให้ได้สักครึ่งหนึ่งของคุณพ่อคุณแม่ หรือของแฟนเราก็ยังดี เพราะ เพื่อนๆคงจะได้เคยได้ยินสุภาษิตที่ว่า มิตรภาพจะจบลงด้วยความรัก แต่ความรักไม่มีวันจบลงด้วยมิตรภาพ ขอให้เรารักเพื่อนของเราให้ได้มากที่สุด แล้วสักวันหนึ่งเพื่อนก็จะรักเราตอบกลับมาเหมือนกัน สวัสดีค่ะ
ให้เธอนั้นได้จำว่าครั้งหนึ่งเรานั้นเคยรักกัน เรานั้นเคยได้พบกัน แม้ว่ามันจะหมดไปในวันหนึ่ง